มันไม่ใช่
ไม่ใช่ทางนะ
เนี่ย
แปลงลอยเข้ามาตรงกลาง
เป็นโฉนดด้วยครับ
ถ้ามีฝ่ายปกครองยิงนี่วาย ให้เขาอยู่ให้เขาดูแทน
แต่ผมไม่ได้บอกว่าพี่จะย้ายแล้วถามมีมีเจ้ามีเจ้าพนักงาน
วิ่งสอบได้ใช่ไหม
ไม่สอบได้ครับเลขบัญชีสองเนี่ยเพราะบัญชีรอบแรกเขา
แล้วก็มาแปลงนี้ แปลงนี้ยัง อ๋อแปลงนี้ก็เป็น
เป็นของเราใช่ไหม
ของเรา
นี่
เออประมาณเนี้ย
นี่ประมาณนี้แหละ
อืม
นี่
แล้วมันมันเนี่ยมันก็
กินชายชาย
แต่อันเนี้ยมันมันมันไม่ชัวร์หรอก
ยังไม่ยังไม่
โอนสายก่อนสาย เออมันให้มาหาเราทำบ้าเลย
เอาคนที่เกี่ยวข้องใครเกี่ยวตรงไหนอะไรเดี๋ยวจะบอกว่าเราจะทำอะไรกันจะตรวจสอบในลักษณะอย่างไรครับผมนะครับแล้วก็ ก็ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวจะตัวแมคโครเขาออกไปก่อน แล้วก็สิ่งปลูกสร้างทั้งหมดก็จะมาดูว่ามันอยู่ในเขตปกครองไทยแล้วก็ขออนุญาตมีมีเขตปกครอง แต่ตอนนั้นเดี๋ยวอีกสักสองวันจะเรียกประชุมอีกที หลังจากนั้นเดี๋ยวอาจจะเชิญพอแล้วท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง เข้ามาถ่ายได้นะ ใช่ไหมเพราะเข้ามาลึกมากนะ
ถ้าดูจากตรงนี้คือ
ก็ยังไม่รู้เลยใครแจ้ง
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวเขาก็ต้องพักเหมือนกันแหละ
ใครซื้อข้าวเราพี่
วางข้อ
ช่ไหมเนี่ย